สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ เลควิวtv ครับ วันนี้เราจะมาสอนการเป็นเกมเมอร์ขั้นพื้นฐานนะครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ไปเป็นเกมเมอร์กัน ฟู การเป็นเกมเมอร์ขั้นพื้นฐานนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีแอปที่สามารถถ่ายวิดีโอในตัวได้นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นเกมเมอร์ก็ต้องมีการถ่ายวิดีโอในตัวนะครับ เพื่อถ่ายเกมนะครับ แต่ถ้าจะไม่ได้ถ่าย ถ้าจะไม่ได้เป็นเกมเมอร์ก็ใช้กล้องถ่ายรูปเอานะครับผม ผมแนะนำให้ใช้แอป อาร์ อี ซี Pro ที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ อาร์ อี ซี Screen Recorder อ่าเปิดเข้าไปครับ เปิดครับ เราสามารถตั้งเวลานะครับนี่ผมถ่ายอยู่นะครับ เรากด stop ตรงนี้ไปเลยนะครับ แอปต่อไปนะครับ เราเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตกแต่งวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็ต้องค้นหาแอป วิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนครับ วิดีโอโชว์นั่นเองนะครับ นี่ครับ เอาแอปตรงนี้ครับ Video Show Movie Maker and Editor เลยนะครับ อันนี้เลยนะครับผม เปิดมาเลยครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เราสามารถเลือก เราสามารถเออเลือก เราสามารถเลือกคลิป เอามา เอามาตัดต่อได้นะครับผม ก็เหมือนเหมือนกับคลิปนี้นะ เอออันนี้ก็ต่อยมวยกันนะครับ แล้วก็เหมือนเราจะใส่เพลงนะ ใส่เพลง เพลงของฉัน เพลงของฉันก็ใส่ของบาลาดโอเกโทนี่ครับ สามารถเลือกตอนที่เพลงจะเริ่มได้นะครับ เรากดเพิ่ม เพิ่มเพลงไปแล้วก็ นี่เราก็เพิ่มมาตรงนี้หมดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเวลาเราจะกดก็ที่แก้ไขครับพวกเราก็เขียนอะไรไปได้นะครับ เขียนได้หมดเลยนะครับ เขียนได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ จะเขียนอะไรเขียนไปนะครับ เขียนได้หมดเลยนะครับ นี่ แล้วถ้าจะกดส่งก็กดนี่นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยออกออกมา จุบ จุบโอเค ขั้นตอนต่อไปครับ คุณต้องรู้วิธีการอัพคลิปลง ยูทูบ ครับผมซึ่งผมก็จะ เอ่อ สอนวิธีเอาคลิปลง YouTube เลยครับผม ง่ายมากครับ สมมุติเราเลือกคลิป สมมุติว่าเราเลือกคลิป เอ่อ น้องหมาน้อยน่ารักน่ารักตัวนี้นะครับ ลง YouTube นะครับ แล้วก็เลื่อนมาแชร์ผ่าน YouTube นี่ครับเห็นไหม แล้วก็ ผมไม่สามารถเล่นวิดีโอในขณะนี้ช่างมันครับ มีชื่อมีคำอธิบายแล้วก็ความเป็นส่วนตัวปรับให้เป็นสาธารณะเหมือนผมนะครับ นี่เห็นไหมปรับให้เป็นสาธารณะนะ ก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับสำหรับแอป rec Pro หรือแอปถ่ายในตัวนะครับ มันจะต้อง root ด้วยนะครับ แต่ถ้า Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปไม่ต้อง root นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการเป็นเกมเมอร์ขั้นพื้นฐานของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย ไม่ต้องติดตามเลยนะจ๊ะเลยนะ